สามรากนะครับตอใหญ่ทุกต้นเลยครับนี่ครับ สูงท่วมหัวยื่นมือเลยครับสองเมตรเกินนะครับสามรากสี่รากตรงนี้นะครับ ครับสวัสดีครับผมณัฐพลสวนพลอยสุวรรณครับดำนะครับ เบอร์สิบสองนะครับ วันนี้ขายปลีกสามร้อยนะครับสองต้นห้าร้อยนะครับ มีสิบกว่าต้นใครสนใจมาเลือกมาชมได้เลยนะครับ ต้นละสามร้อยครับสองต้นห้าร้อยนะครับผม
พันธุ์อะไรนะคะ
พันหนามดำนะครับ หรือใครว่าเล็กไปนะครับ ไม่อยากได้แบบนี้อยากได้ใหญ่มาแบบนี้ครับ อันนี้มีต้นสวยๆเสริมรากแบบนี้เลยนะครับ สามรากนะครับตอใหญ่ทุกต้นเลยครับนี่ครับ สูงท่วมหัวยื่นมือเลยครับสองเมตรเกินนะครับ เอาต้นละพันห้าครับต้นนี้นะครับ ซื้อห้าแถมหนึ่งครับตัวนี้นะครับ หนามดำครับ อ่ะ
น้ำดำก็จะมีแต่กิ่งข้างนะคะ
ใช่เข่งเบอร์หกนะครับสามรากสี่รากตรงนี้นะครับ ต้นละพันห้าครับ ซื้อห้าแถมหนึ่งครับ เบอร์ผมนะครับศูนย์เก้าหนึ่งเจ็ดเก้าสามแปดศูนย์ศูนย์ศูนย์นะครับศูนย์เก้าหกเก้าหกสองหกเก้าแปดหกครับ แล้วก็ศูนย์แปดหกสามแปดสามสามศูนย์หกหนึ่งนะครับผมมีสิบต้นนะครับไซส์นี้นะครับสามปีเป็นลูกนะครับไซส์นี้ครับปลูกงามๆสองปีครึ่งอาจจะเห็นดอกบ้างนะครับ ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ